เปิดเกมมาเจอสัมพลเรือเอก พอเล่นจริงๆดันเล่นฟรีเอ็กเฮดดึงธงไม่ได้ดันแพ้เอสเน็กไม่แพ้ได้ไงแม่งตัวละคร EX ด่านเกมนี้มีมากมายหลายตามีทั้งเกาะดำและอลาบัสตามีกลางวันกลางคืนรวมถึงเกาะท้องฟ้าเล่นกันหลายตา สุดท้ายเจอโปร สิ่งที่ต้องรู้และต้องเข้าใจ เกมนี้มีเจ้าของคือค่ายBandai ต้องเติมเยอะๆ เติมกันเข้าไปเติมจนบรรลัยกว่าจะได้ทุกตัวละคร ทั้งตัวละครเกมนี้มีมากอ้างอิงตามเมะมีครบทุกภาค200 กว่าตัวเล่นทั้งง่ายและยากพอเล่นจริงๆ มีแต่ตัวซ้ำซากกลุ่มหมวกฟางมีลูฟี่โซโลสี่จักรพรรดิก็มีบิ๊กมัมไคโด กลุ่มหนวดขาวก็มีมาโกอิโซรวมไปถึงพันธมิตรบาโทโลเมโอกราบสวัสดีวัยรุ่นทุกท่านนะครับผมตอนนี้คุณอยู่ช่อง Artornative นะครับคลิปนี้นะเนื่องจากว่าในไลฟ์สดที่ผ่านมานะครับผมนี่น้องเขาบอกเป็น main อาคาเหมือนผมเลยอะไรเงี้ยทำคลิปให้ดูดีกว่านะครับผมคือพี่ก็ main อาคาเหมือนกันนะแต่คลิปนี้พี่จะใช้เจ็ดเทพโจรสลัดนะครับผมแล้วก็เซตเหรียญที่ผมจะใช้นะครับคือเป็น3โคบี้นะฮะคือที่ผมทำไปหลายคลิปแล้ว3โคบี้เนี่ยอธิบายให้ผู้เล่นใหม่ฟังอีกรอบหนึ่งนะครับผม3โคบี้เนี่ยเวลาเราทำศัตรูล้มเราได้ 4%นะครับผมย่น2นะฮะซึ่งใส่2เหรียญเนี่ยจะย่นอยู่เท่าไหร่อ่ะย่นอยู่ 8% นะครับผมไม่รวมกับโคบี้อันนี้นะโคบี้อันนี้ถ้าเกิดเพื่อนเราตายนะครับผมย่น6อันเนี้ยก็อยู่ที่ว่าเพื่อนเราตายตอนไหนก็จะย่นย่นตลอดเวลานะครับถ้าเพื่อนตายเยอะก็ย่นเร็วนะครับผมเหรียญนี้ค่อนข้างเหมาะกับตอนเกมตามนะเวลาแบบว่าเพื่อนตายเยอะๆนะครับผมแล้วก็ เรื่อง stack เนี่ยคือต้องบอกว่าไม่สำคัญนะเพราะยุคนี้เจอแต่นิกะนะครับผมแล้วก็มีเรื่องของย่น cooldown skill 2 15% ถ้าเกิด cancel นะครับผม cancel ไฟท่วมนะครับได้จากศัตรูก็คือ skill ใส่นิกะเลือดเยอะๆอ่ะมันจะเด้งเอาง่ายนะเด้ง skill เกือบ 100% อ่ะบอกงี้เลยเร็วมากนะครับผมได้ 15% บวกอีก 8% นะครับเป็น 20เท่าไหร่8 16 16 30% ในแต่ต่อ 1 ครั้งที่ทำศัตรูล้มอ่ะคิดดูดิโอ้โหนะครับผมยิ่งเขาแปลงเป็นหัวเนี่ยแป๊บเดียวได้เลยนะเดี๋ยวคลิปนี้ผมเล่นให้ดูแล้วกันอย่าลืม นะครับถ้าชอบก็กด Subscribe เข้ามาหน่อยนะครับผม เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนๆอีกหนึ่งครั้งนะครับผมนะเดี๋ยวคลิปนี้เล่นอาคานะครับชุดดำนะบอกเลยว่าโคตรโหดนะครับผม meta นี้นะตัวละครที่ตบนิกาได้ดีที่สุด1ตัวนะครับผมนั่นคืออาคาเองนะกับเหรียญ3โคบี้นะครับผมไม่โดนแบบคุณดูดิคุณดูแม่ cooldown เลยเว้ยโคตรเร็ว มานี่เรามีเวลานะเรามีเวลาอ้าวเรียบร้อยขอแล้วกัน อุ้ยโดนน้องงูโดนน้องงู โหโดนน้องงูถอยก่อนเว้ย ถอยก่อนโกยโกยโอ้โห น้องงูมันเล่นผมนะ <laughs> ดีนะทุกนี้มีบัฟเดฟ โดนน้องงูไม่ตายนะ อย่ามายุ่งกับฉันโอ้โห แพ้แค่น้องงูแบบนี้บอกเลย โอเคฝั่งเราก็ดึงธงเก่งนะครับผมเขาดึงสวนนะน้องงูถ้ามายุ่งกับเรานี่จบเลยนะ สวัสดีครับเจอไปไหน ไม่ตายเจอไม่ตาย มานี่ดอทมินดอทมินเหรอ อุ้ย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  แตกดีครับวัยรุ่น ขอเก็บคุณซันนี่หนึ่งตัวอุ้ยดอทมาโอ้โหเลือดจะหมดเรียบร้อยเก็บไป <laughs> คือผมชอบคาตัวผิวนะใครเล่นเป็นรู้นะครับผมตัวนี้ คือมันแบบมันจังหวะมันเล่นโคตรมัน สายแล้วเรียบร้อยโดนไปก่อน เหลือธงเดียวเหลือธงเดียวพี่ก็สู้น้อง สตาร์บัคเหรอแกไม่มีล้างฮาคิแกก็ตายดูดินิกะตายเป็นเบือนะ ตายเป็นแหบนะนิกะ มาดิครับผม เหรียญนี่คือแบบเร็วมากนะย่นเร็วมากนะ ตามด้วย skill นี่โอ้โหคุณดู cooldown เลยนะ ยิ่งศัตรูล้มยิ่ง cooldown นะนี่ spam โหดมากสแปมโหดมากเหรียญโคบี้แต่แท็กมันจะน้อยนิดนึงนะแต่ว่าต้องบอกว่าท่านเล่นเน้นอาคานะครับผมเหรียญนี้ค่อนข้างโกงนะ โอเคมาดิอุ้ยคิดจะรู้ ดูคิดจะรู้เลือดจะหมดแล้วนะฮะ ดอทมินโอ้ยรู้เล่นเป็นป่ะเรียบร้อยสวย โอ้แต่ธงตามรัว โอ้เล่นมันมากเล่นมันมาก คิดจะรู้ต่อไปท่วมแตก เรียบร้อย โอ้มัน เดี๋ยวดึงธงก่อนช่วยก่อนช่วยเพื่อนก่อน ยูซิสมาโซ ยกมือ คากราฟก่อนคากราฟก่อน เวนแล้วไปทำเป็น perfect guard perfect dodge ไม่ใช่ perfect guard แล้วยังไง ดูกราฟดิหู damage กราฟ มาดิมาดินิกะได้ยกหนึ่งได้ไม่กลัวไม่สนเรื่องธงตอนนี้ ยูซิสมาโตโอ้โหติดไปท่วมตายอีกแล้วนะกูดูดิมันโคตรแรงอะ คือแรงมากเลยนะ นี่ผมแบบไม่ได้ใช้เหรียญเพิ่ม damage ไฟท่วมด้วยนะคุณดูโอ้โห อาจจะเป็นที่บูตันด้วยนะครับตัวนี้นะ โอเคแพ้ไปนะครับผมโอ้โหแม่ฝั่งเรามันกันธงไม่ได้นะ ดึงธงก็ไม่ได้นะครับผมโอเคเดี๋ยวไปดู gameplay ต่อไปเลยนะ เอาละครับอยู่ด่านเอเคนะฮะอาคาเล่นทีไรก็สนุกนะครับผมคือมีคนขอไม่ได้มีคนขอสิบอกว่าพี่ต้อมีคนเข้ามานะครับผมในไลฟ์สดนะแล้วก็บอกว่า อาคาผมเมนอาคาเนี่ยแบบใจเดียวกันเลยนะฮะเล่นให้ดูซะหน่อยคลิปนี้ มาแล้วว้าวไปก่อนอุ้ยโดนต่อย ไม่ตายนะครับเราถึกนะเราบูตตัน ยูซิสมอเตอร์ โอ้โหโดนลัด <laughs> ให้การ์ดไปเลยนะ การ์ดเป็นตัวตบนิกะนะครับผมโอเคขอถาดก่อนเมื่อกี้ผมโดนต่อยฮะเลือดโลมาก เรียบร้อยมาแล้วเจอ มาดิอ้าวหมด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  หมดอย่าโดนหมัดสตาร์กันเขานะ นี่ไงโอเค skill ผมมาแล้ว มาขอ skill ใกล้ๆมันไปไหนอะมันหนีมันไปไหนอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุณซันเฮ้ย อะไรเอามาทำอะไร <laughs> คุณซันเล่นนอกธงเพื่อ คุณซันเป็นไรคุณซันเป็นไร เรียบร้อยคุณดูเป็นหมื่นนะ ยูซีสมอเตอร์ผมเป็นหมื่นนี่ผมใช้7เทพนะ นี่ไม่ได้ใช้100นะใช้100หนักกว่านี้นะครับผมบอกเลยหนักกว่านี้เยอะแล้วก็มีเหรียญเพิ่ม damage นี่หนักกว่านี้ ไม่เกือบตาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชอปเปอร์ชอปเปอร์ ชอปเปอร์นี่อันตรายนะโดนเตะ หลบทมินหลบทมินโอ้โหมันล้างแป๊บเดียวมันล้างผมแล้วนะ มานี่มานี่นิกะโอ้โหนิกะหนี มาเด้นิกะมาเด้ เอ้ยระวัง เรียบร้อยนิกะตายอีกหนึ่งรอบ โอเคอันนี้กราฟ ไปไหนกันวะมัน เดินกันเป็นแถบเลยไปไหนกันมาดิกราฟเรียบร้อยฮะติดแข็งโอ้โหสวย 20,000 นะกราฟอันนี้คือโดน skill นะฮะ โดนช็อตเดียว 20,000 โคตรแรงเลยวะ มาเลย เล่นโซโล่นี่มันจะเครียดหน่อยนะดีเพื่อนน้อยไปหน่อย เล่นไม่ค่อยดีได้ อันนี้ใช้ได้อยู่ นี่ skill มาแล้วนะ skill มาแล้วแป๊บเดียวฮะ แป๊บเดียวคุณดูดิแม่งย่น 50% น่ะคุณดูย่น <laughs> คุณดูเหรียญโคบี้ผมดิเนี่ยมาอีกแล้วเร็วว่ะคือขอแค่ทำศัตรูล้มนะคุณย่นไปเลยนะแป๊บเดียวฮะ คุณย่นเร็วมากย่นเร็วมากเรียบร้อย แต่ knockback ไม่ได้นะ knockback ไม่ได้โอเคสวยเรียบร้อย เหรียญนี้ต้องปะทะบ่อยๆนะครับไม่ใช่ไปยืนโซนนะไม่งั้นมัน cooldown ช้า20 วิฝั่งนู้นคือท้อฝั่งนู้นคือท้อแท้สิ้นหวังไปน้อง ใครมาลงมาทำไม นี่ไง free hit ฉันจะมีอยู่มาดิเอาเรียบร้อยอะโดนไดหน้าไปนี่มันยุคทหารเรือเว้ยน้องเลยเรียบร้อยครับผมจบ ศูนย์จบ เรียบร้อยครับผมนะโอเคเดี๋ยวไปดู gameplay ต่อไปเพื่อใครคิดถึงตัวนี้นะเล่นให้ดูจัดเต็มเลยนะครับ โอเคครับผมมา gameplay ที่ต่อไปนะ เข้ากลางเลยโรเจอร์เราน่าจะได้กลาง มันมีคุซันนะครับผมโอเคสวยไม่ให้นี่ไงโดนไปก่อนไอ้นิกะอยู่ดีก็หดตัวหด ดึงอุ้ยแม่เพื่อนเราหลุดธงเพื่อนเราหลุดธงโอเค ระวังนะเรากลัวลุงแสงนะครับผม โอเค skill ผมมาแล้ว แป๊บหนึ่งสักครู่สักครู่ พี่มาแล้วเดี๋ยวเราต้องเก็บถาดนะ ถ้าเราจะชนะต้องเก็บถาด โหไม่งั้นไม่ได้นะครับผมโอเคเรียบร้อยมา คุณซันติดไฟท่วมตายติดไฟท่วมตายเรียบร้อย มาดิมาดิที่รู้โหดู damage นะเก็บถาดทีรู้เรื่องฮะ โอเคมาดิที่รู้ไปไหนวัยรุ่นโอ้โหถาดผมโหดเกิน ดอชมินหนึ่งที เดี๋ยวคุณดูคูดาวโอ้โหโคตรเร็ว ล้มเปล่าวะมันล้มเปล่าวะ ดอชมิน มาเด้มาเด้ นี่ไงคูดาวโอ้มันติดบูนะ เฮ้ยมันไม่ฆ่าเราเว้ยมันไม่ฆ่าเราเว้ย นี่ไงนี่ไงติดไปท่วมดิ วิเราดอไปแล้วเรียบร้อย ยูซีสมอร์ทัล มาดิมาดิผมดอทพิวแล้วตอนนี้ โอ้โหคุณซันน่าสงสารนะตอนนี้ถ้าเพื่อนเราแบบเล่นดีๆหน่อยนี่เราฆ่าได้หมดเลยนะคุณส่งคุณซันนะ โอเคลุงแสงยังอยู่ แต่เราดึงธงไม่ได้นะครับผม โอเค เนี่ย cooldown skill 2มันค่อนข้างเร็วอยู่แล้วนะ ไอ้ลุงแสงมานี่ไปไหนอะ โอ้โหนี่กาเก็บถาดว่ะ ปัญหาแล้วนี่กาเก็บถาด ลุงแสงโดนดูดิแป๊บเดียวเลือดหมด แต่เราจะไม่มี ATK เลยนะ มาดิมาดินิกะ ผมตัวตบนิกะอยู่แล้วเมตาเนี้ย ได้อยู่ได้อยู่ บอกเลยว่าโคตรเร็วมาดิได้อย่างนี้เนี่ยครับผมแล้วก็ดอทคมๆก็ไปทีนึงมันจะ cooldown นะ คุณดูโอ้ตายเลยอ่ะ โอเคไม่ไหนแล้ววัยรุ่นโอ้โหหนีครับลุงแสงมันหนีผมนะ มันไม่เอามันไม่สู้ผมเลยโอ้โหหนีหมดเลยหนีหมดเลยทีนี้ <laughs> ขอบคุณ ขอบคุณ มาเลย ตาย เราไม่ได้ฆ่าเมื่อกี้ โอ้อุตะโอ้โหโดอุตะ เพื่อนถึงทงน้อย เราไม่มีวิ่งแล้วปัญหาโอ้โหน้องงูนรก โอ้สิพี่ฮะไม่มีวิ่งครับ ยังไง อยู่สีสมอลทอลมาเด้นิกะให้2เลยอุ้ยให้3เลยอย่างเงี้ย ดอชมินดูลุงแสงนะเหวอมาดิโอ้โหเกือบได้ ก็เสียดายว่าตามธงนะครับผมแมตช์นี้ โอเคดู gameplay ต่อไปเลยนะครับ โอเคครับผม gameplay ต่อไปนะครับผมจัดให้หลาย gameplay เลยนะสำหรับคลิปนี้นะครับผมอันนี้เราเล่นกับตี้ KP ด้วยนะครับผมนะ มาดูว่าเราจะแบกได้หรือเปล่านะครับตาเดโฮนิกะเขามีนิกะ4ตัวเลยนะ โอเคได้กลางเรียบร้อย โอ้โหเพื่อนไปตายแล้วนะจังหวะนี้ ไม่ไง มาช่วยก่อน <laughs> เดี๋ยวก่อนนะปล่อยไฟเมื่อกี้ติดแข็งคืออะไรวะ มันติดแข็งก่อน โอเคนิกะมานี่มานี่หนุ่มมานี่หนุ่มขอหน่อยขอย่นหน่อยหนุ่ม หนุ่มมานี่ จอร์จมินหนึ่งเทโอ้ยซ้อนสวยซ้อนสวยเฮ้ยดูน้องคุณดูน้องงูดิ <laughs> น้องงูมันติดแข็งอะไรวะ ไม่เรียบร้อย โอ้โหอ้าวเฮ้ยอาคามาจากไหนอะ อุ้ยผมไม่มีดอทได้ดิไม่มีปัญหาอาคามาดูกันน้อง โดนลุมไปดิโดนลุมไปดิ นี่อ่ะนี่อ่ะผมตีไปเข้าเลยนะผมไม่มีเคเลยว่ะ นี่ไงทีละหนึ่งทีละหนึ่ง เฮ้ยผม skill ช้าไปหน่อยโอเคสวยแรกไปเลือดเต็มน้อง มาดิมาดิ โยนไม่ทันหรอกผมเหรียญโคบี้ อ้าวสมน้ำหน้าติดแข็งเป็นลาวาติดแข็ง โอเคถึงเวลาดันมาแล้วพระเอกมาแล้วน้อง ยูซิสมาโต ตายตาย มานี่มานี่ติดไฟท่วมเรียบร้อยโอ้ยมาจากไหนโอ้ตกใจ skill ใครเนี่ยสตาร์บัคสตาร์บัคเหรอสตาร์บัคเหรอ มาดิครับนิก้าโอ้โหนิก้าเพียบเลยฮะ โอเคเราเอา skill ก่อนเอา skill ก่อนนั่นละ เรียบร้อยฮะยูซีสมอลทอลมาแล้ว ไปไหนอะ โอ้ไม่ดีไม่ดี อยู่ซีสมอลทอล อย่าโอ้กันไอเวนนี่ก่อนกันไอเวนนี่ก่อน เรียบร้อยฮะแตก ดอทได้อีกตัวคามันดอทง่ายนะครับผมโอ้โหผมหมด free hit ไปแล้ว เดี๋ยวดูจังหวะ อุ้ยมันต่อยสวน เน็ตมันเร็ว อ้าวอย่างนี้ก็สวยดิสตาร์บัค แสดงว่าผมยืนอยู่ <laughs> มันเดาไม่ถูกมันเดาไม่ถูกผมยืนอยู่ อ้าวมาทำอะไรจ๊ะโอ้โห ผู้จัน แกนี่หมูมากเลยนะผู้จันนี่ไงโอ้โหคุณดูดีทีเดียวเกือบตายมาให้ ATK ผมอีกมาให้ ATK ผมอีก สมตายหาที่เฮ้ย ตรงบ้านว่ะ อันนี้ไม่ปลอดภัยนะฮะไม่ปลอดภัย ท้ายเกมไม่ปลอดภัยคุณซันสู้ๆ คุณซัน KP มาดิมาดินี่แกมากันธงอ่ะอ๋อกันธงกันธงได้เฮ้ยธงนั้นน่าจะกันได้นะ เรียบร้อย โอ้โหไม่เกือบอันนี้มาคุณเล่นได้นะครับผมโอ้โหแต้มเกือบหมื่นนะครับโอเคเดี๋ยวไปดู gameplay ต่อไปเลยนะครับ เอาละครับผมมาเจอตีค่อนข้างตึงกันนะฝั่งนู้นนะครับผมเดี๋ยวผมไปกลางเลย เหรียญนี้ต้องเป็นเหรียญบุกนิดนึงนะครับ สำหรับใครที่ไม่มีเหรียญนี้นะไม่เป็นไรนะครับผมก็ไปใส่พวก3ฟรีก็ได้นะแต่เหรียญนี้ส่วนตัวผมนะมันดีมากนะ ผมจากใจที่เล่นอาคามาสวยได้กลางผมจะไม่ต้อง <laughs> เจอน้องงู แล้วยังไง มี skill หนึ่งไงน้องเรียบร้อยโดนไฟท่วมตายคุณดูดิเห็นปะคุณดูความแบบ mechanic ของเขาอะนะ skill 2มาได้เห็นไหมเห็นไหมเหรียญนี้เร็วนะ เหรียญนี้เร็วนะทำเป็นเล่นไป ขอแค่แม่งล้มอะเราก็ได้ skill นะเดี๋ยวกูดูนะล้มปับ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 อันนี้ได้ 15% มันไม่ล้ม ได้อยู่ คือถ้ามันกระเด็นอ่ะมันจะได้ช้านิดหนึ่งนะแต่ว่ามันก็จะเป็น passive เนี่ยดูเนี่ยอย่างเนี้ยเราจะได้ 15% 15% โอ้โห ผมว่าตัวมัน buff มามันดีมากนะ แต่ว่าคนเล่นน้อยนะครับคนเล่นน้อยเรียบร้อยโอ้โหตีนิกาดอก 3,000 น่ะ นี่คือผมไม่มี buff เลยนะพารามิเตอร์ไม่มีด้วยนะ โอเค ให้ดึงเลยให้ดึงเลยเดี๋ยวคุณดู damage ครึ่งหลอดโอ้โห นรกจริงๆเนี่ย skill 2มาอีกแล้วเห็นไหม คือความเกรียนมันคือ skill 2นะ ยิ่งถ้าทำล้มได้นี่โกงมาก มาดิ มาดิเราฆ่าไปก่อนนะติดไปวะไฟท่วม ไม่ไปติดไฟท่วมวะ ถ้าติดไฟท่วมตายแน่นอนนะนี่เรียบร้อยโดนไฟท่วม เฮ้ยไปใส่โล่เดินบุกอะ <laughs> ใส่โล่เดินบุกเดี๋ยวกลับไปกันธงก่อน ดึงธงเพลินเลย ดึงน็อกธงคิดว่าเท่คิดว่าเท่ไงมะนี่โดนไปว่าโอ้โหล้มนะ ถ้าล้มคือได้เยอะนะครับผมศัตรูคือล้ม เรียบร้อยโอ้แต่ตายไม่ได้วะ ตายไม่ได้ <laughs> ถ้าล้มได้อยู่ สวัสดีครับ มานี่ เรียบร้อยโอเคนะครับเพื่อนข้า ครับคือต้องระวังลุงแสงตัวหนึ่งนะเพราะว่าถ้าลุงแสงฆ่าโล่เราได้เนี่ย ผมจะลำบาก <laughs> โอเคเขามีวิ่งตัวหนึ่ง เขาเหลือวิ่งตัวเดียวนะครับเพราะว่าเพื่อนเราไปป่วนอยู่นะ โอเค มาแล้วสวัสดีครับนั่งเรือมาเลยนะจ่ายค่าผ่านทางก่อนน้อง โอ้ยมาจากไหนนี่หัวใหญ่ ไปไหนอะไปไหนอะเรียบร้อยดิอุ้ยดอทมิน โทษทีครับฟรีฮิตพี่เหลือนะโอ้โหคุณดูดิคุณดูดิแป๊บเดียวอะ ได้ทั้งเหรียญได้ทั้งอะไรด้วยนะ ยูซิคาเซลมาแล้วนี่คุณดูความเล่นสนุกของเขานะของกะนะครับผม เรียบร้อยอ้าวแม่งได้ถาดไม่เป็นไรฮะ8 วิ ดึงไม่ทันแล้วนะฮะ ไอ้ล้มได้หมดได้หมด โอ้โห ชอบจริงครับผม มาเดี๋ยวไปดู gameplay ต่อไปดีกว่าครับ